บุญข้าวประดับดิน บุญเดือนเก้าเป็นประเพณีของชาวอีสาน นิยมทำกันในวันแรม 14 ค่ำเดือนเก้า เป็นบุญที่ทำเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่เปรต หรือญาติมิตรที่ตายไปแล้ว ข้าวประดับดิน ได้แก่ ข้าวและอาหารคาวหวาน พร้อมหมากพลู กล้วย นำไปวางไว้ตามใต้ต้นไม้ แขวนไว้ตามกิ่งไม้ ตามบริเวณกำแพงวัดบ้าง พร้อมกับเชิญวิญญาณของญาติมิตร นำภัตตาหารไปถวายแด่พระภิกษุสามเณร และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย โดยหยาดน้ำหรือกรวดน้ำให้ด้วย มูลเหตุของความเป็นมาของเรื่องการทำบุญข้าวประดับดินนี้ เกิดจากความเชื่อว่า ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ได้ยักยอกเงินวัดของสงฆ์ต่างๆ ไปเป็นของตนเองในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกอดีตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเหล่านั้น ครั้นตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นเปรตในนรกตลอดพุทธันดร เมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่พระสมณโคดมพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ ก็ไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่หมู่ญาติเหล่านั้น พอตกกลางคืน พวกเปรต ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเหล่านั้น ได้มาส่งเสียงร้องอันโหยหวน และแสดงรูปร่างอันน่ากลัว พอเช้ารุ่งขึ้น ได้เสด็จไปถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวที่เป็นมูลเหตุให้พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงทราบ พระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญถวายทานอีก แล้วทรงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ พวกหมู่ญาติที่ตายไปแล้วได้รับส่วนบุญกุศล แล้วได้มาแสดงตนให้พระเจ้าพิมพิสารเห็น และทราบว่าทุกข์ที่พวกญาติได้รับนั้น ทุเลาเบาบางลงแล้ว เพราะการอุทิศส่วนกุศลของพระองค์ ชาวอีสานจึงถือเอามูลเหตุนี้ทำบุญข้าวประดับดิน